เอาละครับวันนี้เราก็มาตีไม้แปลงร่างกันนะครับ ก็ไปที่ร้านค้าไอเทมนะครับ แล้วก็ไปซื้อไม้บงดาริ เสร็จแล้วก็ไปซื้อ Crop Modification Kit นะครับสักสิบอันนะครับ เพราะว่าเก่ามีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาที่ห้องพัก มาที่ไอเทมนะครับ แหลกๆ ตีบวกเลเวล เซิร์ฟ สกิน power power จะติดหรือไม่ติดไม้ที่สี่ไม้สุดท้ายไม่ติดก็ นี่ก็ว่ากันใหม่ อ้าวเห็นไหมครับ ติดแล้วว้าวถ้าจะให้พูดถึงคุณสมบัติของคลับเซตนี้แล้วก็ คุณไม่รู้หรอกว่ามันใหม่ แล้วใช้ได้สุดยอดแค่ไหนต้องลองสักครั้ง <laughs> ลองเข้าข้ามขีดความดูซิจะได้อย่าได้ ดี เอ็ม เอฟ นะ ตึงตึงตึง ตี เอ็ม เอฟ โอ้โหกีก้ายาร์ดครับ จี ที พี กีก้ายาร์ดโทเทมโพนะครับอันนี้คือ ตีติดนะครับไม้ที่สี่ ของวันนี้นะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ตีกันเกือบห้าสิบไม้แล้วนะก็ได้ กีก้ายาร์ดโทเทมโพ จี ที พี นะครับนะตอนนี้มันแหลกๆก็เลยว่าเออ ถ้าคลิปวิดีโอนี้ไม่ติดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าพอดี ติดแล้วก็จะได้ลงนะครับให้เพื่อนๆได้ดูนะการตีก็ลุ้นกันไปนะครับ อ่าก็ติดเรียบร้อยแล้วกด ตกลงสิครับรออะไรแต่ว่าผมมีเยอะแล้วนะ อ่าโอเคนะครับเรียบร้อยนี่คือการตี ไม้แปลงร่างนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะตีเนาะก็คือ อ่าสำหรับ status เนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับอ่าจะออกอะไรก็อย่างที่บอกคือไม่มีสูตรนะครับ แล้วแต่ดวง อันนี้ก็ไม้ที่สี่นะครับของวันนี้ แล้วก็ติดพอดีจริงๆอยากได้ ดี เอ็ม เอฟ นะครับ อีกสักไม้หนึ่งแต่ว่าพอดีได้ จี ที พี ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็ได้ให้ เพื่อนๆที่ <coughs> ตีไม้แปลงร่างเนาะก็ เข้ามาชื่นชมนะครับการตีไม้แปลงร่างแล้วกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็ถือว่าเป็นการ ตี ให้เพื่อนๆได้ดู นะครับเพราะว่าก็ทำคลิปกัน ทำไม้แปลงร่างไปสองคลิปแล้วนะครับทีนี้ก็เรามาตีให้ติดนะครับวันนี้ก็ติดแล้วก็โอเค นะครับก็ถือว่าภารกิจการตีไม้แปลงร่างให้เพื่อนดูก็ เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับผมนะนะครับ แต่ของผมไม่มีเยอะแล้วนะครับก็ได้อย่างนี้ฮะจริงๆ ดี เอ็ม เอฟ ผมได้ละแต่ว่าอยากได้สักอันหนึ่งนะครับก็นี่ครับ หนึ่ง สอง สามนะครับสามสามอัน แล้วก็มาสี่นะครับ แล้วก็มาห้าเป็น ยู ที อี แล้วก็มาหก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ล่าสุดของเราสิบครับ สิบไม้นะ จี ที พี หก นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ส่วน ดับเบิลยู ที อี สามนะหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ ดี เอ็ม เอฟ หนึ่ง จริงๆอยากได้ ดี เอ็ม เอฟ เพิ่มอีกสักไม้หนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ก็ตีต่อไป <laughs> ตีเรื่อยๆครับผมอะ ถ้ายังไม่ได้ ดี เอ็ม เอฟ อีกสัก อันหนึ่งผมจะตีเรื่อยๆแล้วลงให้เพื่อนได้ดูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นะครับขอ จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกัน ติดตามช่องแล้วก็ ช่วยดูช่วยกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม ได้ไม้ จี ที พี มาใหม่นะครับ อ่า จี ที พี เชิญกับเซตมาใหม่โอเคบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ